อยู่นี่แล้วพี่
เฮ้ย เอ็งเอาเงิน500เนี่ยติดตัวไว้หนีไปกบดานอยู่ที่ใต้สัก 2-3 เดือนแล้วเอ็งค่อยกลับมาเว้ย
500นี่นะค่ารถแท็กซี่ไปสายใต้ไม่พอเลย
โอ้ยไอ้ควายมึงจะขึ้นแท็กซี่ทำไมมันเป็นเป้าสายตาเดินไปสิวะ
นี่นะครับคุณนุกูลครับ บ้านของเฮียหยอย
บ้านใหญ่โตดีนะ คุณทนายคุณทนายครับคุณทนายจะเข้าบ้านได้ไงอ่ะ ใครเปิดเนี่ย
สภาพบ้านร้างขนาดเนี้ยเราจะอยู่กันได้เหรอ
ไหนบ้านร้างสภาพแบบนี้เขาเรียกบ้านไม่ได้ร้าง
ยังจะมาเล่นมุกอยู่ได้
นี่เลยลูกเฮียหยอย จมูกหรือหัวไม่โป้งตีนเนี่ย เฮ้ย แปรงฟันไปเลย
นี่ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับเฮีย
ไม่เป็นเลย
มาได้ไงวะ
ขอขี้ก่อนนะใครมาถึงก่อนก็ขี้ก่อนไง
ตามกฎหมายเธอ
ผีดุขนาดเนี้ย จะอยู่กันได้เหรอ
ผีเร่ร่อนผีตายทั้งกลมผีไม่มีญาติผีสัมภเวสี
เดี๋ยวลุงครับผีตายทั้งกลมนี่หมายถึงตายตั้งแต่อธิบดียันพานโลงอะไรป่ะครับ
ตายท้องกลมแบบตายทั้งกลมอย่างเงี้ย มาก็ดีแล้ว วันนี้มึงเจอดีแน่ เฮ้ย มึงนี่เป็นผีที่ดื้อจริงๆมึงจะกลัวกูสักหน่อยไม่ได้เหรอให้เกียรติกูบ้างกูเป็นอาจารย์ปราบผีนะเว้ยถ้าผีมึงไม่กลัวกูแล้วใครเขาจะจ้างกูไปปราบผีไอ้ลำพังกูไม่เท่าไหร่หรอกลูกเมียกูจะกินอะไรคนละครึ่งทางช่วยกลัวกูสักนิดนึง
มาแล้วขยับเลยเว้ยขยับแล้ว
เฮ้ย นี่ต้องจับสองมือ เฮ้ยขามันหายไปไหนวะ
อยู่นี่
เวรเลย ของกูเสื่อมหมด
เฮียน่ะเหลือหลานห่างๆอยู่คนนึงเขาสามารถสืบเจตนารมณ์ของเฮียได้เลยแหละ
ผมอนุกูลครับร้านห่างๆของเฮียครับ
มาหาใคร เสือแหยมครับขอเก็บทั้งต้นทั้งดอกเลยแล้วกัน500,000อะไรนะ เท่าไหร่500,000จ้ะอุ้ย สีดวงก็หายแล้วทำไมเจ็บอีกอะเกิดอะไรขึ้นอะ
คนเขาลือว่าฉันได้เป็นเสือร้ายแต่ฉันไม่ใช่เสือร้ายฉันคือเสือใบเธอเนี่ยพิษสงรอบตัวนะตอดเป็นปลาดุกเชียวขึ้นทุกข้อ
อะไรนักหนาเนี่ย
ดุผัวทำไมละเมียจ๋า
ผัวเผลอเหี้ยอะไร ชาวบ้านไม่นับถือกูแล้ว
ทำอะไรวะ
ขำขันนี่ไง
ทำอะไรอ่ะ
ขบขัน ทำอะไรอ่ะ
ความขัน จะลงขันทำไมอ่ะ
ตัดมุกกันทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ยอย่าไปเล่นนี่เขาทำพิธีอยู่
อุ้ย
ไปโอ้ย